ยนี่เดี๋ยวมึงเปิดถ่ายไว้แคมนะพร้อมนะเอายัง แม่งกดลองแม่งกด กดดิไอ้เหี้ย เฮ้ยกูดูแผนมันก่อนดูแผนมันก่อนโอ้ โรนัลโดหน้าต่ำเลวานอื้อหือเจ๊เข้ โอ้ เอานี้นิกเราจะเล่นแบบตะกุกตะกักเว้ยส่งบอลเร็วๆโอเคป่ะ โอ้ย กลางคืนเฮ้ยไม่เป็นไรว่ามันเป็นตอนฝนตกกับตอนกลางคืน เราอย่าไปหยองเว้ย อย่าหยองเว้ย อย่าหยองนะฮะ นะฮะตอนนี้ก็นี่ก็คือรายการ โอ้ my god ที วี นะฮะราย รายการที่จะทำให้คุณตกใจได้ตลอดเวลา มึงยังหวังอีกเหรอนิกกี้ ไปนิก ไป นิกส่งกูอยู่โดนมุ้ยส่งส่งดีมาก ส่งไปกูมึงมึงคนเดียวเลยสิงดิยิงยิงดิตาด นิกไล่บอลนิกไล่บอล ไล่บอลไล่บอล มึงสีเขียวมึงไอ้นี่ไงมึงสีมึงสีมึงดูหลอดได้ถ้าเกิดมีหลอดด้านบนอ่ะของมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลวานยิงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขากูโก้โก้อุ้ย อุ้ย แม่งเอ้ย สัตว์ สัตว์เอ้ย อย่าให้กูเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมนี่กดกดเอสรัวๆเลยเพื่อน นุก นุยนิกกี้เร็วตัดบอลเร็วเพื่อนเออเออปล่อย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  แหละนิกเดี๋ยวกูใครจะทุ่มวะ อ่านิกทุ่มเร็วทุ่มเร็วปั๊บไปแล้วไปแล้ว นิกขึ้นหน้าไปไปเพื่อนวิ่ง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 เมสซี่อยู่ที่ ส่งส่งเฮีย กดยิงเลยก็ได้ กดเลี้ยงบอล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 เออเข้าบอล นิกนิกนิกกี้นิกกี้มึง สัตว์กลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา นี่อยู่แป๊บนึง
ไม่ต้องเลย
ถ่ายอยู่แป๊บนึงรู้แล้วถ่ายอยู่แป๊บนึง
คุยกันแล้วเร็วๆก็สามทุ่มกว่าแล้วด้วย
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่แป๊บนึงถ่ายอยู่แป๊บนึง
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ไม่มันถ่ายอยู่ออกให้แป๊บเดียว
แล้วเนี่ยพูดตั้งนานแล้วใช่ป่ะ
มึงถ่ายมึงพูดเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวก็ด่าออกมาเดี๋ยวก่อน
มึงโดนด่าแล้ว โอ้ยโดนอ่ะ
บอกว่าสามทุ่มก็สามทุ่มสิพูดให้มันรู้เรื่องไปนอนกันปะ
แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อน นิกถูกเอ้ยนิกไล่บอล จิบเปง
เออ ปิดเกมปิดเกมให้เรียบร้อยด้วยนะ
ไป ครับนิกนิกกด ดับเบิลยู เอ้ยไล่บอลเอ้ยยิงแล้วอุ้ยเตะไปแล้วนิกไปนิกไปไม่ได้ฟาวไม่ได้ฟาว ฟาวฟาว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ข่าวเดี๋ยวโดนทุบ
จ้า นิกนิกกี้เชีย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟาเบกัสเอ้ยเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วนี่มึงเอ้ยบอลบอล เอ้ยโอ้โห นิกนิกกด เอฟ กดเปิดไกลเลยเพื่อนตันแหละ ก็ไกลไป เฮ้ยนิกเอาบอลเอาบอลมึงอะมึงอะได้บอล เฮ้ยได้ฟาวดีมาก เปิดมึงอะเปิดเร็วกดกดใกล้พอ เออ ไป กดลงล่างกดลงล่างขอบใจนิกเชียร์ ไล่บอลนิกไล่บอลไล่บอล ไล่บอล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 เบียดเบียดเร็วไอโดไอโดเบียด อืมแน่โคตรชุลมุน <laughs> เมื่อไหร่จะได้บอลเพื่อน เตะเอ้ยกดเอกเตะไกลเออเออนั่นแหละเพื่อนไปเว้ยไปไปกูพาบอลมาให้ไป ไปโอซิล กูเล่นเมสซี่อยู่มึงจะรีบส่งทำไม เข็นกุนเปล่ากุนน่ะกุนน่ะ เออ fuck you เอาใหม่เว้ย เอาเซตกูยิงกดยิงกดยิงยิงโอ้ fuck กู มึงอีกแล้วเหรอนิก นิก กดยิงเบาๆแตกเบาๆพอเพื่อนแตกเบาๆพอ มึงเบาไป เหรอ เลยเข้าบอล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 ไอ้ของอุ้ยอุ้ยเฮียหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วเอ้ยโดนยิงไอ้สัส อ่า เฮีย มากูพาบอลไปเองเว้ย เออเออกูเล่นกูเล่นเดียวแล้วเดียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูขอปั่นใครปั่นปั่น ใครปั่นวะ เฮีย <laughs> นี่เฮ้ยกูปั่นกูปั่นเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน ตึ้งถอ เข้าปะวะ เฮ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรนุ้ยยังมีครึ่งหลังเว้ย ครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งหลังอุ้ยอุ้ย โอ้โห งี้ดีกว่าเดี๋ยวกูอะไรวะเดี๋ยวกูนี่เลี้ยงหลอกขึ้นไปให้แล้วมึงนิกนิกบอลบอลเอ้ยนิกไปนิกไปมึงหลุดแล้วอ่ะยิง เย่ลอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็ดเอ้ย มึงลิ โอ้ย ไล่อยู่ไล่อยู่แห่ โอ้ยเดี๋ยวก่อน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  ตรงโก้ตรงโก้ตรงโก้ตรงขึ้นโก้เตะเตะเออ เฮีย กูว่าคลิปนี้ออกไปมีฮา ดูดิดูอยู่แล้วไอ้เหี้ย เอ้ยนิกนิกไปไปหน้า เปิด กูอยู่นี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ เปิดเออ ไปเมสซี่ไปลิงก์เดียวเลยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วยิงยิงไอ้เหี้ย มึงจะกดยิงอย่างนั้นทำไม ยิงยิงยิง เฮ้ย กลับส่งขึ้นมาเออ โอ้ยแม่งโคตรปอกเลย เขาบอลเขาบอลไอ้เหี้ยเสียบทำไม เออมิกเอ้ยกูวิ่งวิ่งนิกนิกบอลบอลนิกบอลนิกบอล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  บอลเพื่อนบอลบอลบอล ดีแต่บอลเพื่อนบอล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  บอล เหี้ย กระโดดกระโดดกระโดดลำผาด้วยมึงกูว่าต้องกระโดด จีดับจีดับจีดเคโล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  มึงก็รีบๆกดยิงเด้ โหไอ้เหี้ยให้บอลมันอีกเตะ นิกไปหลุดแล้วมึงเห็นอาเกโร่ไหมมึงเห็นอาเกโร่ไหมมึงเห็นอาเกโร่ไหมมึงไม่เห็นสินะ <laughs> อับ เอาขึ้นไปเพื่อนส่งมาส่งมาไม่มึงอย่าส่งอย่างนี้กูกลัวบ้าน ส่งมาส่งมาล่างดีมาก เคโลเคโลอือไอ้เหี้ยเอ้ยได้ได้ได้มุมได้มุมได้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  ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กไม่เต็มอ่ะ ไอ้เหี้ยแย่แล้วกูขอโทษ เฮ้ยตัดฟาวตัดฟาวก่อน เคโลเคโลเคโลนิกไล่บอลไล่บอลไล่บอล ไล่ไล่ไล่บอลไล่บอลเออไอ้เหี้ยบอลให้เขาทำไมเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเตะไปเตะไปเออดีมากเพื่อน เหี้ย เออมันต้องส่งไกลเลย เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล อืมอุ้ยบอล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  อ้าว อะไรของกูเนี่ย เอ้ยนิกนิก ไม่ใช่อย่าเพิ่งรีบส่งดิไอ้เป็ด นิกส่งกลับมาได้ไว้ถ้าไม่ไหว เมสซี่เห็นเมสซี่เปล่าไม่ใช่กูวิ่งไม่ทันเฮ้ยทันแล้วทันแล้ว โอ้ยแม่งฟิลิปลามโคตรแข็งอะ นิกไล่บอลโอซิลโอซิลเอาโอซิลโอซิลโอซิล ไป ฟิลิปลาม ล้ำหน้าเย่ใครเปิดวะ กดกดกดเลยเพื่อนใครเปิดวะ มึงอีกแล้วเหรอ มึงเดี๋ยวไม่มีใครอยู่ เฮ้ยไปไปไป W W ก็ได้ไอ้เหี้ย กดตรงที่สามเหลี่ยมอะ เหลี่ยมอะเอ้ยหลุดเอ้ยหลุด หลุดหลุดหลุด หลุดเข้าเข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่ เดี๋ยวไอ ยาวยาว เฮ้ยกดกดส่งมงส่งเรียบร้อยสวยแล้ว นี่เกลือ แม่งเข้าแรงชิบหายเลยกดส่งอย่ากดไอ้นี่เลยได้บอลนั่นแหละ ส่งทำไม นี่ไง ขอเวลาพิเศษไปเพื่อน หนึ่งหนึ่งให้บอลกูมาเร็วกูพาไปเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วนิกกี้ อย่า ไอเชืองชา <laughs> นิกกี้นิกกี้โรนลโดนิกกี้โรนลโด เฮ้ยไปแล้ว นี่อยากไปโลเลยกูเล่นบุนเนอร์ลงไปเปิดเปิดกดเอเปิดเปิดเลยเปิดดิ เฮ้ยเมสซี่เมสซี่ โอ้ยอะไรหลับเลยเนี่ย เฮ้ยกูออกมาแล้วตืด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 เอ้ยยิงเลยปุโยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงอะไรมึงเนี่ย มันไม่ได้ส่งสั้นหาเลยอะ สั้นมากเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วโอซิลหลุดแล้วกูเล่นอเกวโรอยู่ ไม่ได้ให้มึงส่งตอนนี้ ไอ้เปิดไกลเปิดไกล ใครวะเมื่อเมื่อกดกดตัดบอลตัดบอลตัดบอลแล้วอือกดส่งไม่ใช่ สงสัยกูต้องเราว่าต้องวัดจุดโทษกันอีกแล้ววะ เออมันจะทุ่มมันจะทุ่มเว้ยดูให้ดีๆดูให้ปิดปิดให้หมดปิดให้หมด เปิดเปิด เมสซี่ อย่าเพิ่งไปเลย เปิด เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ไงสิ มึงกดสามมึงกดสามเหลี่ยมใช่ไหม โอ้ย เย็ดเค เอาบอลเข้าบอล ไอ้เหี้ย เฮ้ยเมสซี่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  ไม่ทัน โอ้ยโอ้ย เอ้ยเปิดส่งมาส่งมาเร็ว ดีมากดีมากไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปสุดแล้ว ยิงยิง อะไรเนี่ย เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว อุ้ยนิกเตะไปเลยเฮ้ย แม่งเสียวไส้ อุ้ย อุ้ย อ้าว เอ้ยอ้าว นิกนิกนิก แล้วเกวนแล้วเกวนแล้ววิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปก่อน นิกเข้าบอลเร็วๆ ไม่มีเลยเอ้ยเฮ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 ้ย กดกดเลยกดเลยเพื่อนกดเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยลูกฮาวอะกูบอกแล้วกูมาเหนือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยนิกกี้เล่นไงก็ได้แล้วเว้ยไปไป ไปมึงหลุดแล้วมึงหลุดแล้ว เปิดเลย ไม่ใช่ยิงไอ้เหี้ย เล่นมันมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆเสร็จแล้วแล้ว เสร็จแล้วจริงๆแล้ว โอ้ยเอาลงเอาลงยูเลยนิก ปาปา เปลี่ยนละเปลี่ยนละ เปลี่ยนละ คนได้ลูกคนคนได้ลูกฟู ดังแน่มึง เจอโรนัลโดเปิดแอลิโคแล้วเข้าประตูตัวเอง เอ้ยกูไปละ เฮ้ยดีว่ะเอ้ยกู อ๋อก็ต้องเตะเนี่ยที่เลิกไปแล้วไง กูไปนอนละ ลงด้วย ลงคลิปด้วย